สำหรับคลิปนี้เนาะสาวตุ้มก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บรรจบนะคะ สาวตุ้มก็พาพี่น้องมาเบิ่งสิงสาราสัตว์ เริ่มจากเก้งกวาง ม่วนหมู่นี่ล่ะ มีฮอดหมาป่าพู้นเดะ หมูป่าด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็มาเป็นนกเนาะ นกก็หลากหลายสายพันธุ์เนาะพี่น้อง แล้วก็มาเป็นหอย สาวตุ้มสิพาพี่น้องไปแบบฟ้าวๆ เพราะว่าเวลามันเหลือน้อยแล้วเนาะ เพิ่นสิอัดปะกะตูปองเอี่ยมเด้ มาจากนกก็สิเป็นผีเสื้อเช่นเดียวกันหลากหลายสายพันธุ์เนาะ จักเพิ่นจับมาแต่ประเทศใดแล้วแน่ ทวีปใดแล้วแน่ แมงกะเบี้ยบางตูเนาะ สาวตุ้มก็มีความรู้สึกว่ามันมาจากบ้านเฮา รู้สึกว่าเคยเห็นตอนเป็นเด็กน้อยนะ แต่ว่าเพิ่นก็เขียนไว้อยู่เดะว่ามาจากประเทศไทยว่าซั่น ส่วนอันนี้อย่าว่าเป็นใบไม้เด้อ ที่แท้แล้วเป็นแมงกะเบี้ย บักหลายเต็มตู้พี่น้อง จักลายใดเป็นลายใดจนลายตาเนาะ สาวตุ้มก็ฟ้าว มีฮอดอั่นแมงคับแมงแคน ตัวน้อยๆเล็กๆเขาเจ้าจับมาเรียงกันไว้แหมพี่น้อง อยู่ในนี่บางโตสาวตุ้มก็เคยเล่นเด้ หมายถึงว่าอยู่บ้านเฮาเมืองไทยเนาะ เอามาเล่น แมงอั่นแมงกวางน่ะนะบ้านเฮา แต่ว่าทางบ้านสาวตุ้มเอิ้นว่าแมงกวาง มันอยู่นำกกแกน่ะ อ่า เขา เขาโค้งโค้งโง้งโง้งอยู่เทิงหัวมันนั่น แล้วก็มีแมงจีนูนคำเห็นบ่น่ะ มันสิมีแมงกวางที่เราเอามาซนกันน่ะนะ มันเอาหัวหนีบกันนั่น มันเอา มันเอาง่ามันทั้งนี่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 นั่นล่ะ สาวตุ้มก็เคยเล่น เพิ่นก็จับเอามาโฮมมาตุ้มกันให้เราเบิ่ง อันนี้ก็คือจีนูนคำเนาะ แมงอิหยังแล้วจื่อชื่อมันบ่ได้เนาะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเคยเห็นผ่านตาน่ะนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นฟอสซิล ฟอสซิลเนี่ยก็คือซากปลา ซากสัตว์น้ำที่มัน ทับถมกันอยู่ใต้น้ำใต้ทะเลเนาะ เพิ่นก็ไปขุดไปกลนมาให้เราเบิ่งเดะ ว่าสิเป็นปลาดาว เป็นปลากระเบน เป็นอันนี้ว่าแม่นปลาเข็มนั่นแหล้ว ส่วนอันนี้สาวตุ้มเบิ่งบ่ออก อันนี้เป็นปลากระเบนเนาะ อันนี้เพิ่นว่าแขว่าซั่นเพิ่นเขียนไว้แล้ว อันนี้เพิ่นว่า เป็นไดโนเสาร์แล้วก็ปลากระบอกด้วยนะ ม้าน้ำด้วยก็มีเด้อพี่น้อง อันนี้คือ ปะการัง เพิ่นปะอันนี้ก็ปะการังใบไม้ เพิ่นเขียนกำกับไว้หลายอย่างหลายแนวอยู่ สาวตุ้มก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆ เบิ่งตามรูปไปก็มโนภาพเอาพี่น้อง เพิ่นอธิบายไว้หลายอย่างหลายแนวอยู่ แต่ว่าสาวตุ้มก็บ่ได้แกะอ่านมาสู่พี่น้องฟังเนาะ เอาจากว่าความจำมันผ่านตา ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ ถ้าติดตามตอนคลิปต่อไปว่าสาวตุ้มสิเอาอิหยังจากในพิพิธภัณฑ์นี้มาให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง